สวัสดีเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็พาเพื่อนๆนะครับมาชมศาลาบาหลีนะครับของลุงหารไม้เก่านะครับ ศาลาบาหลีสวยๆครับผม เผื่อว่าท่านผู้ชมท่านใดนะครับ สนใจอยากจะซื้อนะครับ ก็สามารถ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับศาลาบาหลีของลุงหารไม้เก่าจะมี 2 ขนาดนะครับเป็นขนาดเล็กและขนาดใหญ่นะครับ ราคาก็ ไม่แพงครับผม คุณภาพดีนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ลุงหารไม้เก่านะครับตั้งอยู่อำเภอเชียงยืนนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับ อยู่ติดถนนใหญ่ครับผม ถ้าหากเพื่อนๆผ่านไปผ่านมานะครับก็สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้เลยนะครับ มีบ้านหลากหลายสไตล์นะครับให้ เลือกชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านทรงไทยบ้านสไตล์โมเดิร์นหรือบ้านสไตล์อื่นๆนะครับที่ทางลุงหารมีทำเป็นตัวอย่างโชว์ไว้ให้ดูนะครับก็สามารถเข้ามา ดูเข้ามาชมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศนะครับภาพโดยรวมนะครับของ ลุงหารไม้เก่านะครับ ก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับได้ เห็นนะครับหลายๆหลังนะครับ ได้เห็นบรรยากาศได้เห็นความสวยงามนะครับที่หลากหลายออกไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถ่ายภาพนะครับบรรยากาศให้ดูนะครับว่า ความแข็งแรงนะครับความแน่นหนาถาวรนะครับของบ้านแต่ละหลังนะครับ ความสวยงามความปราณีตนะครับ ลุงหารไม้เก่าตั้งอยู่อำเภอเชียงยืนนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ชมนะครับ สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็ สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์ที่ผมได้ให้ไว้นะครับในคำอธิบายใต้คลิปครับผม แล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆนะครับไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับของช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆนะครับทุกๆท่านเลยนะครับที่ คอยส่งกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ทุกๆกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ ล้วนแล้วแต่สำคัญทั้งนั้นเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นภาพใต้ถุนบ้านนะครับ ความแข็งแรงของบ้านนะครับ ไม้ที่นำมาใช้นะครับ ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็ง เป็นไม้ชนิดดีเลยนะครับ มีให้เลือกดูเลือกชมนะครับ หลังเล็กหลังใหญ่นะครับ ท่านผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับ สไตล์ไหนก็ ลองแวะเข้ามานะครับ เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ